มานี่เลยเธอ ลงมาเดี๋ยวนี้เลย ให้มันไวนะจ๊ะ
จะเอาฉันไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ
เอาไปไหน
ฉันจะพาเธอนะ ไปดูสวนน้ำอ่ะ ที่มันใหญ่มากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง เธอไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยเห็นที่กรุงเทพเหรอ
นั่นแหละเธอมาเลยนะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดูนะ
อ้าวแล้วทำไมทางมันขรุขระแบบนี้ที่กรุงเทพมันเป็นแบบนี้เหรอ
ก็มันนิดหน่อยเอง ก็อย่างนี้แหละเธอไม่เคยมาสิ
ทำไมมันไม่เรียบอ่ะ
ใช่ไหม เธอไม่เคยมาใช่ไหม
มันไม่เรียบเลยฉันไม่เคยมา
ใช่ไม่เคยเรียกเลย เนี่ย เธอเห็นไหมจ๊ะ
ฮะ
นี่แหละคือสวนเธอเห็นไหม
อันนี้เหรอขี้
นี่แหละคือสวน
มีแต่ขี้โคลนทั้งนั้นเลยนะ
อันนี้ คือน้ำไงจ๊ะ เห็นไหม อันนี้คือสวน
มีแต่โคลนทั้งนั้นเลยเธอดูดีๆสิ
เนี่ยคือน้ำ ก็นี่แหละ เขาเรียกว่าสวนน้ำจ้ะเธอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าคลองเนี่ย
ไม่ใช่ เธออย่ามาเถียงฉันสิ
คลอง
นี่เดี๋ยวฉันจะเอาเธอลงไปนะ
ในคลองบ้านนอก
ฉันจะเอาเธอลงไปแล้วนะหนึ่งสอง
ในคลองบ้านนอก
สาม